ใหม่ ดาวนี่ ถึงจะใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรธรรมดา แต่กลิ่นเหม็นเป็นร้อยอาจตามติดตัวคุณไปถึงบ้าน ใช้ดาวนี่ใหม่ จัดการได้ไม่ว่าจะกี่กลิ่นเหม็น กลับถึงบ้านก็ยังหอมสดชื่นทุกวัน ช่วยปกป้องร้อยกลิ่นเหม็นด้วยดาวนี่ใหม่
21 ธันวาคม 2563 ครับ นายศิวัฒน์ ฟูบิน นายอำเภอหล่มสัก เป็นประธานแถลงข่าวงานเทศกาลเส็งกลองล่องโคมไฟ ไหว้พ่อขุนผาเมือง พร้อมด้วยดร.วิสาร โฆสิตานนท์ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ ดร.วิรัช ฉัตรวิโรจน์ ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอหล่มสัก นายวิเชียร เหล่าเขตกิจ ประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์ และคณะกรรมการจัดงาน ได้ร่วมกันแถลงข่าว ซึ่งปีนี้กำหนดจัดงานระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2563 ถึงวันที่ 2 มกราคม 2564 ณ ลานอนุสาวรีย์พ่อขุนผาเมือง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญและความเสียสละของพ่อขุนผาเมือง รวมทั้งเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยจัดให้มีกิจกรรมการแสดงศิลปะย้อนยุคที่ยิ่งใหญ่ตระการตา โดยเริ่มงานวันที่ 29 ธันวาคม ภาคกลางวัน จะมีพิธีบวงสรวงพ่อขุนผาเมือง โดยโหรสำนักพระราชวัง พิธีวางพวงมาลา ขบวนแห่พ่อขุนผาเมือง พิธีเปิดงานเส็งกลองล่องโคมไฟไหว้พ่อขุนผาเมืองด้วยกลอง 500 ใบ ส่วนภาคกลางคืนมีการรำถวายพานมาลายอหัตถาบูชาพ่อขุนผาเมือง 3,000 คน ขบวนแห่พาข้าวหลวงและถวายพาข้าวหลวง หย่องละ 1,600 บาท การแสดงแสงสีเสียงอิงประวัติศาสตร์ เรื่องพ่อขุนผาเมือง วันที่ 30 ธันวาคม กิจกรรม To be Number One การแสดงความสามารถของเด็กและเยาวชน การประกวดธิดาพ่อขุนผาเมือง 31 ธันวาคม เปิดงานแสดงนิทรรศการศิลปวัฒนธรรม การประกวดร้องเพลงผู้สูงอายุ สวดมนต์ข้ามปี เสริมมงคลชีวิตด้วยบารมีพ่อขุนผาเมือง วันที่ 1 มกราคม พิธีทำบุญตักบาตร การประกวดพานบายศรี ประกวดสรภัญญะ การแสดงเส็งกลอง ล่องโคมไฟ ไหว้พ่อขุนผาเมือง และวันที่ 2 มกราคม กิจกรรมผูกเสี่ยว ประกวดโต๊ะหมู่บูชา กิจกรรมของดีพื้นบ้าน การเดินแบบผ้าไทย นอกจากนี้ยังจัดให้มีการแสดงคอนเสิร์ตของเหล่าศิลปินชื่อดังให้ชมทุกค่ำคืน ยิ่งใหญ่ตระการตา ไม่ควรพลาดในงานเทศกาลเส็งกลอง ล่องโคมไฟ ไหว้พ่อขุนผาเมือง 29 ธันวาคม 63 ถึงวันที่ 2 มกราคม 64 ณ ลานอนุสาวรีย์พ่อขุนผาเมือง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์